สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 21 มกราคม ปี 2568 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวลงต่อจากวันนี้ เงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ 34.056 บาทต่อ 1 ดอลลาร์เป็นปัจจัยกดดันต่อทองในประเทศทองคำสปอตปรับตัวขึ้นยืนเหนือบริเวณ 2,700 ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคงโดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐขานรับนายโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐหลังนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะเข้ารับตำแหน่งได้ให้สัญญาว่าจะเก็บภาษี 10% กับสินค้าทุกชนิด ที่นำเข้ามาในสหรัฐและเก็บภาษี 25% สินค้าจากแคนาดาและเม็กซิโกและ 60% นะคะกับสินค้ามาจากจีน และจะเริ่มลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารเพื่อกำหนดอัตราภาษีเหล่านี้ในวันแรกที่เข้ารับตำแหน่งนอกจากนี้นะคะมีการประกาศภาวะฉุกเฉินแห่งชาติด้านพลังงานโดยมีเป้าหมายเพื่อเติมเต็มคลังสำรองพลังงานและส่งออกน้ำมันของสหรัฐโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ 2,724.028 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 108.069 จุดด้านกองทุน SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมสำหรับวันนี้นะคะไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามขณะที่นักลงทุนจับตานโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำรวมถึงจับตาการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟดในสัปดาห์หน้าซึ่งมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,718 ดอลลาร์และ 2,712 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,708 ดอลลาร์และ 2,703 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 2,728 ดอลลาร์และ 2,732 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,737 ดอลลาร์และ 2,745 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 21 มกราคม ปี 2568 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ 6 ครั้ง ราคาครั้งที่ 6 ปรับลดลงมาอีก 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ 100 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ